ชัดแล้วชัดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวต้อง
เอานี่เอานี่เดี๋ยวเพิ่งผมจะถามไปปลายเลย ในวงเนี้ยคุณอยากให้ใครใส่
แต่ถ้าเป็นแบบ แต่ถ้าเป็นในวง
เอาถือว่านานๆทีไปได้มาไปเป็นน้องของทุกคนได้มาร่วมแจมกับพวกเราเนี่ยเอา ผมให้ไปขอหนึ่งเอา
ป๊อปมงคลเนี่ยเคยเห็นบ่อยแล้ว
โอ้ เกมพี่
ฮะ เอาเดี๋ยวขอเสียงแล้วกันใครอยากให้น้องแซคใส่ให้ดูบ้างครับ
ใส่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ด้านหลังหนูไม่น่าอายมั้ง มันเล็กเอาลองดู
ดูเปิดให้น้องดูหน่อยมันใส่ได้อยู่
โอ้ สบายเลยเนี่ย free size เฮ้ย เฮ้ยลองมาสวมดูดิ
มันไม่ได้ใส่ขาใส่แค่ข้างบน
ฮะมาลองดูหนู นี่ตัวอย่าง
นี่ใส่ให้ดูเลยใส่ให้ดูเลยเนี่ย
เอาตัวใหญ่อยู่ โอ้
เฮ้ยแต่ว่าผมไม่อยากเห็นไปใส่อยู่นะ
ถ้าผมใส่นะผมบอกเลยว่าไม่มีแป๊ะไปอยู่บนโลกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เอาไม่ต้องถอดเสื้อตัวนั้นใส่ตัวนี้
ใส่ทับเลยใส่ทับเลย
ถอดดีจะได้เห็นภาพ
เพราะมีคนอยากเห็นเนี่ย
ไม่ได้เลยลูก
ไหนข้างหน้าครับพี่
มันโผล่ ด้วยนะ แต่มันต้องแต่ตามจริงมันต้องออกถอดเสื้อออกใช่ไหมถึงจะเห็นภาพ มา
นี่ใส่ปั๊บแล้วมันมีจิตวิญญาณในการตีแล้วตอนเนี้ย ไอ้แซก ใส่เสื้อตัวนี้รัวกองโหดๆด้วยเนาะ
โอ้โหสงสารมันว่ะ
โอ้โห ออกเข้าบานเลยนะมึง
กูใช้มึงดูดีว่ะ เออ เอ้ย
สงสัยชอบ จะไม่เห็นภาพตรงไหนวะ
มึงออก ทุกวันนี้มึงออกหล่อซะงั้นน่ะออกหล่อแล้วอ่ะ ผมไม่เคยเซ็ตก็เซ็ตผมไม่เคยย้อมก็ย้อม
เฮ้ย สงสารมันว่ะ